สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนและก็ไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับสามารถทำเงินฟรีได้เลยนะครับทั้ง Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์ ในการทำเงินนี้ทำไม่ยากนะครับเพียงแค่เราแชร์ลิงก์เนี่ยก็สามารถทำเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้เลยผมทำไปแล้วมากกว่า 192 ดอลลาร์นะครับอันนี้เป็นยอดรวมทั้งหมดนะครับทำแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปนี้เลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับโดยที่ไม่ต้องเชิญเพื่อนแม้แต่คนเดียวก็สามารถถอนเงินได้ เราจะทำเงินผ่านมือถือก็ได้นะจะเป็น Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์ก็สามารถสมัครทำได้เลย ไม่ต้องเสียเงินค่าสมัคร ไม่ต้องเสียเงินในการลงทุนนะครับทำเงินฟรี 100% แล้วก็ไม่ต้องเชิญเพื่อนถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับในการทำเงินเนี่ยทำได้ไม่จำกัดเลยนะครับอยู่ที่ความสามารถของเราในการสร้างรายได้ได้เลยนะครับในการถอนเงินเนี่ยจะถอนได้อยู่ที่ 10 ดอลลาร์ขั้นต่ำในการถอนเงิน 10 ดอลลาร์ตอนนี้เนี่ยก็ประมาณ 360 บาท เพราะว่า 1 ดอลลาร์เนี่ยประมาณ 36 บาทต่อ 1 ดอลลาร์เนาะเราก็สามารถเก็บสะสมในการถอนเงินได้เลยทำเงินอย่างไรดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะสำหรับในการทำเงิน TrueMoney Wallet ตรงนี้เนี่ยที่ผมจะบอกเนี่ยก็คือเราสามารถทำผ่านตัว Google ได้เลยนะครับหรือว่าในเว็บไซต์นั่นเองนะครับไม่ต้องไปดาวน์โหลดตัวแอปนะให้เราค้นหาชื่อนะครับตามด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นชื่อแล้วก็ตัวรูปหน้าเว็บไปให้นะครับพิมพ์ค้นหาใน Google ได้เลย แต่ถ้ามือถือ Android อยากจะดาวน์โหลดตัวแอปมาใช้เนี่ยก็เข้าไปที่ Google Play Store พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้ ผมจะขึ้นชื่อไว้ให้ด้วยนะครับ iPhone คอมพิวเตอร์ก็สามารถเข้าผ่านตัว Google ได้เลยกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ก็ได้นะสำหรับตัวที่ผมใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับที่ไม่ต้องเชิญเพื่อนไม่ต้องลงทุนเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับมีชื่อว่า smoner.com นะครับก็เป็นในส่วนของเว็บไซต์นะครับแต่ถ้าของใครเป็นภาษาอังกฤษแนะนำให้ใช้ผ่านตัว Google Chrome นะครับการสมัครไม่ยากนะครับกดลิงก์ก็ได้นะเข้ามาที่หน้าการสมัครสมาชิกสำหรับมือใหม่ ตั้งชื่อผู้ใช้งานเป็นชื่อเล่นหรือว่าชื่อจริงภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็อีเมลรหัสผ่าน 2 ช่องให้เหมือนกันกดติ๊กถูกทั้ง 2 อันแล้วก็กดลงทะเบียนได้เลย การสมัครไม่ยากนะครับแล้วเราก็เข้าสู่ระบบได้ อย่าลืมนะครับยืนยันตัวตนในส่วนของอีเมลด้วยหลังจากที่เราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับการสมัครมีแค่นี้นะครับไม่ยากดูตามคลิปด้านล่างได้นะผมมีคลิปสอนอยู่นะครับพอเราเข้ามาในส่วนของหน้าเว็บไซต์นะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับเป็น Smoner นะครับแผงควบคุมนะครับแล้วก็จะมีกรอบสีเขียวเล็กๆเห็นไหมตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับเป็นกรอบสีเขียวเนาะมันจะเขียนคำว่าป้อน URL ที่นี่นะครับแล้วก็จะมี 4 ช่องตรงนี้นะครับผมในการดูรายได้ของเรานะครับขั้นตอนต่อไปนะเราจะต้องมากรอกข้อมูลโปรไฟล์ของเราก่อนนะครับก็คือการรับเงินกดมาที่ 3 ขีดด้านซ้ายตรงนี้นะครับแล้วก็กดไปที่การตั้งค่าตรงนี้เลย จากนั้นเนี่ยให้เราเลือกเป็นประวัติโดยย่อนะกดเข้าไปโอเคนะครับพอเราเข้ามาในส่วนของข้อมูลทั่วไปตรงนี้แล้วเนี่ยให้เรากรอกชื่อจริงนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็นามสกุลจริงเป็นภาษาอังกฤษ ในส่วนของเมืองเนี่ยให้เราใส่เป็นอำเภอนะครับเราอยู่อำเภอไหน เราก็ใส่ลงไปเป็นภาษาไทยได้นะตรงคำว่าเมืองนะครับ แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยมันเป็นของประเทศไทยอยู่แล้วเราไม่ต้องแก้ไขนะครับ หมายเลขโทรศัพท์นะเราจะใส่เป็นเบอร์ wallet เลยก็ได้ หรือว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์ไหนก็ได้นะครับ ต่อมาเป็นข้อมูลการถอนเงินนะครับสำหรับข้อมูลการถอนเงินเนี่ยเราสามารถเลือกได้ 3 วิธีนะครับ 1 เป็น PayPal 2 เป็น Bitcoin นะ 3 เป็น TrueMoney Wallet นะครับผมก็เลือกเป็น TrueMoney Wallet นะครับส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยให้เราใส่เบอร์ wallet นะครับผมตรงนี้ใส่เบอร์ wallet พิมพ์ตัวเลขลงไปเลย 10 ตัวเป็นเบอร์ wallet แล้วก็กดส่งตรงนี้เพื่อที่จะเป็นการบันทึกการถอนเงินนั่นเองนะครับแค่นี้เลย ต่อมานะครับกลับมาที่หน้าหลักในส่วนของเว็บไซต์นะครับในการทำเงินของเว็บไซต์ smoner เนี่ยจะเป็นการแชร์ลิงก์นะครับจะเป็นลิงก์เพลงลิงก์ Google ลิงก์เว็บไซต์ลิงก์โปรแกรมลิงก์แอปไหนก็ได้นะครับที่มันเป็นลิงก์เนี่ยเอามาติดโฆษณาในส่วนของเว็บไซต์นี้ แล้วเราก็นำลิงก์จากการติดโฆษณาเนี่ยไปแชร์ออกไปนะครับแชร์ไปยังช่องทางต่างๆ ได้เลย เมื่อมีคนมากดลิงก์ของเรานะครับเราก็จะได้รับเป็นค่าตอบแทนเหมือนกับยอดวิวใน YouTube นะใน YouTube เนี่ยมันจะมียอดวิวในการดูคลิปวิดีโอใช่ไหมครับตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นรายได้นะครับแต่ถ้าเป็นของ smoner เนี่ยจะเป็นยอดวิวเหมือนกันนะครับในการคลิกลิงก์ของเราเมื่อมีคนเข้ามาดูเยอะเนี่ยรายได้มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับอันนี้คือช่องรายได้จากการแชร์ลิงก์นะครับ 0.0 ดอลลาร์นะในสีฟ้า ถ้าเป็นสีส้มตรงนี้จะเป็นรายเป็นจำนวนการดูลิงก์ของเรา แล้วก็สีเขียวเนี่ยจะเป็นรายได้จากการเชิญเพื่อนหรือว่าการแนะนำเราจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็ไม่เกี่ยวกับการถอนเงิน เพราะว่าการแนะนำเพื่อนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแนะนำแล้วจะได้จากการเชิญเพื่อนเลย การแนะนำเพื่อนก็คือเราไปแนะนำเขาจะต้องทำเงินจากเว็บไซต์ด้วย เขาจะแบ่งเป็น 10% ให้เรา แต่ถ้าเพื่อนสมัครแล้วเพื่อนไม่ทำเลยอันนั้นก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เราจะต้องทำเงินด้วยตัวเราเองอยู่ดีนะครับผมอันนี้คือการทำเงิน เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างในการแชร์ลิงก์ให้ดูเนาะเอาเป็นในส่วนของ Google Play Store แล้วกันเนาะถ้าเราเป็นคนรีวิวเกมนะครับหรือว่ารีวิวแอปต่างๆเนี่ยเราก็สามารถเอาแอปตรงนี้เนี่ยไปติดโฆษณาได้โดยการแชร์ลิงก์นะครับนี่ครับกดแชร์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีให้เราคัดลอกลิงก์นะครับแล้วเราก็เอาลิงก์ตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ต่อได้นะสมมุติว่าเราได้ลิงก์มาแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยเอาลิงก์เนี่ยมาวางลงในช่องนี้นะครับผมเห็นไหมจะมีช่องอยู่ เราก็วางลิงก์ลงไป จากนั้นเนี่ยกดย่อให้สั้นลงนะครับกดย่อลงปุ๊บนะครับพอเรากดย่อเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีลิงก์สั้นลงมานะครับเป็นลิงก์ของเว็บไซต์ smoner เลยที่เราได้ทำการติดโฆษณาไว้แล้วนะครับให้เราทำการกด Copy ตรงนี้นะครับกด Copy ปุ๊บเนี่ยคัดลอกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เอาไปโพสต์เอาไปแชร์ ให้คนเนี่ยกดลิงก์ของเราให้ได้นะครับทำอย่างไรก็ได้ให้คนมากดลิงก์ของเราในการแชร์หรือว่าในการเอาไปโปรโมทนะครับยังไงก็ได้นะทำอย่างไรก็ได้ให้คนกดลิงก์ของเราให้ได้ ถ้ามีคนกดลิงก์ของเราเยอะขึ้นหลักพันหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสน มันก็จะเปลี่ยนเป็นรายได้ให้เราดูตรงนี้เลยนะครับนี่ครับรายได้จากการคลิกลิงก์ของเราเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงนี้ให้เราดูเลยว่าเราเนี่ยจะมีรายได้เท่าไหร่นะครับแล้วถามว่าต้องมีคนกดเท่าไหร่ถึงจะครบ10 ดอลลาร์นะครับมันก็จะขึ้นจำนวนตรงนี้นะครับสมมติว่ามันขึ้นเป็น 1,000 นะครับ 1,000 ครั้งในการกด มันก็จะคำนวณเป็นดอลลาร์ให้เราดูเลยว่าตรงนี้เนี่ยเราจะได้กี่ดอลลาร์เราก็รอดูเลยนะครับว่ายอดการกดตรงนี้เนี่ยมันกดมาเท่าไหร่ปุ๊บสมมุติว่ากดมาที่ 100 ครั้งตรงนี้นะ100 ครั้งตรงนี้ขึ้นเป็น1ดอลลาร์นะครับก็เอาคำนวณดูว่าต้องกดกี่ครั้งมันก็จะครบ10ดอลลาร์นะครับผมอันนี้ก็ลองไปทำดูได้มันทำไม่ยากนะยิ่งถ้าเราแชร์ลิงก์เยอะออกไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งเปลี่ยนเป็นรายได้ได้มากเท่านั้นนะครับถ้ามีคนกดลิงก์ของเราเยอะขึ้นนะครับในการแชร์เนี่ยผมอยากจะให้แชร์ผ่านYouTube Twitter นะครับหรือว่า Line ก็ได้นะในส่วนของ Facebook เนี่ยมันค่อนข้างยากนิดนึงในการแชร์เพราะว่าถ้าเราเอาลิงก์นี้ไปลงใน Facebook เนี่ยมันจะโดนสแปมนะในส่วนของระบบป้องกันของ Facebook เนี่ยมันมีการสแปมอยู่เราไม่สามารถเอาไปโพสต์ได้แบบโดยตรงนะครับเราจะต้องดัดแปลงนิดนึงในการโพสต์ใน Facebook เพราะว่าผมลองและโดนระงับไปนะเฟซโดนระงับไปนะครับก็ควรที่จะระวังตรงนี้แต่ถ้าอยากจะให้แชร์ผ่านแบบโดยตรงได้เลยเนี่ยคือ Twitter นะครับแชร์ได้เลยนะครับแต่ว่าเราต้องไปสร้างโปรไฟล์ใน Twitter ก่อนนะครับทำอย่างไรก็ได้ให้มีคนกดได้เยอะๆนะครับ3ขีดตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะเวลาเราจะถอนเงินเราก็มากดตรงนี้ได้เลยคำว่าถอนนะครับในการถอนเงินนะครับถ้าตรงกรอบสีฟ้าตรงนี้ของเราครบ10ดอลลาร์เนี่ยเราก็สามารถกดถอนเงินได้เลยนะครับตรงนี้กดถอนได้เลยเพราะว่าข้อมูลที่เราได้กรอกไว้แล้วเนี่ยเราแค่กดถอนแล้วก็รอรับเงินเข้าบัญชีที่เราตั้งค่าไว้นะครับการจ่ายเงินเนี่ยมันจ่ายเงินจริงแน่นอนนะเพราะว่าผมได้ทำคลิปถอนไปก็ครั้งหนึ่งละนะครับในปีนี้นะ2023 เมื่อเดือน9นะครับเวลาก็ประมาณ8โมงนะครับวันที่20 เดือน9นะที่ผมถอนไปครั้งล่าสุดประมาณ14ดอลลาร์ก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ได้ดูคลิปรีวิวเนี่ยก็น่าจะได้ลองทำไปบ้างแล้วนะครับก็ประมาณนี้ในการใช้งานไม่ยากเลยนะครับเพียงแค่เราเอาลิงก์มาติดโฆษณาแล้วก็เอาลิงก์ออกไปแชร์แค่นั้นเลยนะครับพอมีคนกดลิงก์ก็คือมีรายได้เข้ามาแน่นอนนะครับไม่ต้องเชิญเพื่อนเลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ